ผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมนวัตกรรมบางอย่างถึงดังเปรี้ยงปร้าง ในขณะที่บางอย่างกลับเงียบหายไปเลย วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบนวัตกร ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะชวนกันสำรวจวิธีคิดของคนดัง นักสร้างสรรค์ และนวัตกร เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต และการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึง Seth Godin นักเขียน นักการตลาดและ Entrepreneur ชื่อดัง ผู้ที่ทำให้คำว่า Marketing ไม่ใช่แค่การขายของ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลงสังคม เขาคือผู้ที่ทำให้เราเห็นว่าการตลาดที่ดีคือการสร้าง Tribe หรือกลุ่มคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน แกนหลักที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้คือ Seth Godin มองว่า Innovation ไม่ได้อยู่ที่การสร้างอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำ แต่มันคือการ shipping creative work คือการส่งมอบงานสร้างสรรค์ออกไปสู่โลกภายนอกอย่างสม่ำเสมอ และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง การสร้าง Tribe หรือกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในสินค้า บริการหรือแบรนด์ของเรา และพร้อมที่จะสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ กล้าที่จะแตกต่างและเป็น linchpin คือคนที่สำคัญและขาดไม่ได้ในองค์กร และการสร้าง permission marketing คือการทำการตลาดที่ได้รับอนุญาตจากลูกค้าก่อน ไม่ใช่การยัดเยียด Innovation Mindset ที่ Seth Godin ย้ำนักย้ำหนาคือ เรื่องของ Minimum Viable Audience หรือ เอ็ม วี เอ แทนที่จะพยายามเข้าถึงคนจำนวนมาก เซธแนะนำให้โฟกัสที่กลุ่มคนเล็กๆ ที่รักและคลั่งไคล้ในสิ่งที่เราทำจริงๆ กลุ่มคนเหล่านี้แหละที่จะเป็นกระบอกเสียงและช่วยเราขยาย Tribe ของเราออกไป วิธีการของเซธคือการสร้าง community ที่แข็งแกร่ง โดยให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่มีคุณภาพ สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เขาใช้ Content Marketing อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ แรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขากำลังได้รับประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ถูกยัดเยียดโฆษณา อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือเซธมองว่า This is Marketing ไม่ใช่แค่ชื่อหนังสือ แต่เป็นปรัชญาที่เน้นการเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความต้องการพื้นฐาน แต่เป็นความต้องการทางอารมณ์ และความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง กลยุทธ์ที่เซธใช้ในเรื่องนี้คือ empathy หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามทำความเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรจริง ๆ และนำเสนอสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการนั้นได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดี และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และที่สำคัญมาก ๆ คือเซธมักจะพูดถึง The Dip หรือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ทุกคนต้องเจอเมื่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะ stick คืออดทนทำต่อไป และเมื่อไหร่ควรจะ quit คือยอมแพ้แล้วไปทำอย่างอื่น เซฟสอนให้เรามองหา edge หรือขอบเขตที่เราสามารถเป็น number one ได้จริง ๆ ไม่ใช่การพยายามเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน แต่เป็นการโฟกัสที่สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด และเป็นผู้นำใน niche นั้นๆ เซฟยังเน้นย้ำเรื่องของการ shipping หรือการส่งมอบงานออกไปสู่โลกภายนอกอย่างสม่ำเสมอ เขาบอกว่า perfectionism เป็นศัตรูตัวฉกาจของ innovation เพราะมันทำให้เราไม่กล้าที่จะปล่อยผลงานออกมาสู่สายตาชาวโลก เซฟแนะนำให้เรา embrace failure คือยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน เขาบอกว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์ และมันช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ Innovation Mindset สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงคือเซฟเน้นย้ำเรื่องของ generosity หรือการให้ เขาเชื่อว่าการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จะนำมาสู่ความสำเร็จในระยะยาว เซฟสอนให้เราสร้าง value ให้กับผู้อื่น ก่อนที่จะคาดหวังจะได้รับอะไรตอบแทน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและเพื่อนร่วมงาน สรุปบทเรียนที่เราได้จาก Seth Godin วันนี้ก็คือ หนึ่ง. โฟกัสที่ Minimum Viable Audience สร้าง Tribe ที่แข็งแกร่ง สอง. เข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง และสร้างประสบการณ์ที่ดี สาม. Shipping Creative Work อย่างสม่ำเสมอ และกล้าที่จะล้มเหลว เราสามารถนำแนวคิดของเซธมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้ โดยเริ่มจากการหา passion ของตัวเอง สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า และสร้าง community ที่แข็งแกร่ง Innovation ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของคนเก่งที่ไหน แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่กล้าที่จะคิดต่าง กล้าที่จะลงมือทำ และกล้าที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น และนี่คือคิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณถอดรหัสกลไกความคิดของคนดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต